ก็เหม็นหน้าโดนคนก็หมั่นไส้ บางทีก็โดนฆ่าโดน ทำร้าย นะ ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไปโกหกเขาไป เขาหมั่นไส้เขาไม่คบด้วยก็ หนาวแล้วแค่นั้นก็หนาวแล้ว บางทีคนไม่รู้หรอก ก็คิดว่า โอ้ย เขาไม่รู้หรอกเห็นไหม ที่ไหนได้พอเวลาเราเดือดร้อนนี่เขาไม่ช่วยหรอก <laughs> ช่วย <laughs> ไม่มีใครช่วยไม่มีใครแลเนี่ยตรงนี้สำคัญเนาะ ก็ลองคิดดู คนที่มีประสบการณ์อาจจะรู้ การที่เราช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยอย่างอาจารย์จานิตเนี่ยท่านเป็นคนมีจาคะนะ หลายคนเนี่ยอาจารย์ กิติพงศ์เนี่ยก็เหมือนกัน แต่วินัยนี่ก็ดูแลครอบครัวดีเนาะ แต่บางคนยังไม่ได้คุยกันเยอะอย่างอาจารย์จอมใจเนี่ยยังไม่ได้คุยกันมาก อาจารย์บูนี่ก็มีตอนนี้ก็ หลุดพ้นแล้วแหละ ในเรื่องอบาย ดูแล้วอาจารย์บูก็หลุดแล้ว ฟังน้ำเสียงก็รู้ มาถ้าไม่ได้7ชาติก็8ชาติ ทำไมถึง8ชาติก็ชาติอีกชาติหนึ่งก็คือ ต้องไปเกิด บรรลุในชั้นเทวดา แต่ถ้าไปดูเนี่ยยังไงก็ไม่เกิด7หรือ8เต็มที่เลย แต่ถ้ายังไม่ตายง่ายนะปฏิบัติไปปฏิบัติมายังไม่ตายพรุ่งนี้ยังไม่ตายเนี่ยมีโอกาสที่จะเหลือ3ชาติด้วย เนี่ย เนาะ อย่างเนี่ยอาจารย์บูรอาจารย์จานิต เนี่ยอาจารย์กิติพงศ์ อาจารย์โอเนี่ย ไม่พูดถึงพระคุณเจ้านะไม่กล้าไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า เดี๋ยวพลาด พระคุณเจ้าส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน7ชาติหรอก8ชาตินะ 7-8 ชาตินี่แหละ จริงๆแล้วไอ้ชาติที่8เนี่ยที่7เนี่ย ขึ้นไปได้เนี่ย ถ้า8ชาติก็ยังมีปัญหาเล็กน้อย ก็คือยังไม่ 100% กับพุทธเจ้าเนาะ ถ้า 100% กับพุทธเจ้าเมื่อไหร่ นั่นแหละเหลือ7ชาติแหละ อย่างน้อยตายวันตายเนี่ยวันหมดลม วันหมดลมเนี่ยก็จะเหลือ7ชาติ ไปเกิดไม่เกิน7ชาติ แต่ต้องมี แต่บางคนก็หลุดไปเลยชาตินี้ พอหลุดชาตินี้ก็จบแล้วไม่ต้องไปรออีก ไม่ต้องไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็อีก7ชาติไม่ต้อง แต่ส่วนใหญ่ในห้องเนี้ยฟังน้ำเสียง ก็ไม่เกิน7ชาติ สบายสบาย หลุดชาตินี้ไปก็หมดทุกข์อ่ะ หมดกรรมอ่ะ หมดทุกข์นี่ก็หมายความว่า คืออบายไม่ก้ำกายนะอบายทั้งสี่ เนี่ยคำว่าหมดทุกข์มันเหลือแต่ อุปทาน อุปธิ เรียกว่าปิดอบายเนี่ยเหลืออุปทานอุปธิเนี่ยความหมายนั่นก็คือมีแต่เรื่องสุขๆอ่ะสุขจนเบื่อ จำไว้เลยสุขจนเบื่อ สุขจนเบื่อก็คือมันสุขสุข <laughs> มันปิดอบายไปแล้วมันจะไปทุกข์ตรงไหนอ่ะ แต่การที่จะปิดอบายได้ในชาตินี้เราก็ต้อง พยายามในชาตินี้อีกสักหน่อย สักปี2ปีหรือว่าครึ่งปีหรือ ก็ยังไงก็ไม่เกินชาตินี้อ่ะเอางี้ดีกว่า ประกันความเสี่ยงได้เลย ประกันได้เลย แต่ต้องละอกุศลนะอะไรที่เป็นอกุศลนะละไปละไปละไปละไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าไปฝืนอย่าไปพูดอะไรที่ทำให้คนเขาระคายหูอ่ะ อันนั้นมันเป็นเชื้อนรก ต้องไปล้างกันอีกหลายชาติเลย ถ้าหมดเชื้อนรกเมื่อไหร่อะรอดแน่นอน สบายชิวๆพูดอะไรก็ได้ที่มันพูดแล้วฟังดูดี อาจจะดูดีฟังดีดูดีตั้งแต่ เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็เบื้องปลาย ที่เรียกว่าเพราะหูฟังแล้วเพราะ ชื่นใจเนี่ย ถ้าฟังแล้วมันดูแล้วมีปฏิฆะฟังแล้ว มีแต่ อยากจะพูด มันถ้าไม่จำเป็นมันไม่ต้องพูดดีกว่า พูดแล้วมันเป็น มิจฉา มันไม่เข้าตำราของพุทธะไง มันจะเป็นอนุพุทธะไม่ได้ถ้าไม่เข้าตำรา ตำราก็มี5อย่างอย่างที่บอกแหละ ง่ายๆ แล้วเรามีสัจจะ ประกอบด้วยประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ข้อสี่ก็คือประกอบด้วยกาละ ประกอบด้วยสถานที่เทศะ เนี่ยห้าอย่างเนี่ยพุทธองค์ปฏิบัติตน เราก็ปฏิบัติตามก็แค่นั้นง่ายดี ไม่พูดก็ไม่ตายหรอก หรือว่าเราไม่พูดใครก็จะตายก็เรื่องของเขา ถ้าเราขืนพูดไปเรา เชื้อนรกมันติด ต้องมานั่งล้างกันอีก ต้องมานั่งแก้ไง แต่ก็แก้ได้นะ แต่ต้องรีบแก้นะไม่ใช่ทิ้งยาวไปเรื่อยเป็นอนุสัย ชินไปตลอดชาตินี้ก็นรก ถามหาเลยแหละ แต่ถ้ารีบแก้ไวๆหน่อยเดี๋ยวตายไป ยังไม่ทันแก้ดันตายเนี่ยซวยเลย นรกถามหาเลยนะ เพราะนั้นอย่าพูดดีกว่า เฉยๆ ถ้าพูดก็พูดแบบคนอื่น ชอบพูดอย่างนี้สิ งามในเบื้องต้นนะ งามในท่ามกลางงามในเบื้องปลาย ชื่นใจอย่างเงี้ยนั่นแหละสวรรค์มาแล้ว นิพพานมาแล้ว
ครับ
สาธุ
ครับครับ สวัสดีอาจารย์กู้ชาติวันนี้ตรงกับวันพระวันลอยกระทง วันนี้อาจารย์กู้ชาติเอาลูกเอาหลานเอาภรรยาไปลอยกระทง มาแล้วเหรอสาธุ
ครับครับครับตามประเพณีครับ
อ้าว คุยหน่อยคุยหน่อย อะไรอะไรก็ประเพณี
ก็จะถามอาจารย์ปู่หรืออาจารย์ฐานิตดีเดี๋ยวต้องลองท่านลองวิเคราะห์ดูว่า งานลอยกระทงในวันนี้เนี่ย จะมีเนื้อหาสาระ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ มาบ้างหรือไม่ เคยมีสมัย เขาว่ามีครั้งแรกสมัยสุโขทัยเขาว่านะ แต่ว่า มีการอ้างอิงไปถึง ศาสนาพุทธบ้างหรือไม่ นะแต่อาจจะไม่พูดถึงว่าอยู่ในพระไตรปิฎกหรอกแต่ว่าเขาอ้างถึงบ้างไหมครับ
AI เลยอาจารย์ผู้ชาติ อาจารย์อะไร ไม่ได้ดูตา ไม่ได้ใส่แว่น
อ๋อถ้าเข้าไปยังไงก็คงจะได้พิมพ์ถามไปว่าสงกรานต์เนี่ยเกี่ยวกับพุทธไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครมีความรู้ก็จะได้ แลกเปลี่ยน
ผู้หลักผู้ใหญ่เขา บอกไว้ก็มันก็นานแล้วนะไม่น่าจะจำได้กัน แต่คนท่านอื่นอาจจะจำได้ลองดู